แล้วมีคนดูมะ
มี
ทำไมถึงพูดเรื่องเพศสภาพขึ้นมา
มันอยากพูดมันอึดอัด
อืม
หรืออีลา
จริงๆเราต้องอย่างนี้ก่อน
คนชอบไม่ที่อยากพูดคนชอบตีค่าคำว่า LGBTQ+ ผิด
จริงๆไม่ได้อยากให้มองว่าเป็นเพศไหนอยากให้มองว่าสรุปแล้วเรามองความรักของเขาหรือเรามองที่เพศสภาพ
ไม่บางคนชอบคิดว่าแบบ พี่ซันเข้าใจปะเป็นลุคแบบ dad อะคนมองว่าเราแบบเป็น daddy แสดงว่าจะต้องชอบแค่ผู้หญิงอย่างเดียวไม่ใช่นะพี่ฟ้าไม่เคยบอกนะว่าพี่ฟ้าชอบแค่เพศหญิงเพศเดียวอะ
ใช่
นี่บอกว่านี่ชอบแบบ เพศอะไรก็ได้แค่เข้าใจอะมันเหมือนแค่ปรับ mood and tone กันได้ เกย์นี่ก็ชอบบางทีก็อย่างที่บอกเคยชอบช่างแต่งหน้านะหวั่นไหวอะเขาจะมีความแบบ
จริงๆเรามองไปที่ความรู้สึกมากกว่าเพศ
หรือสาวสองก็ไม่ติดอะ ก็ไม่ติด
มันลื่นเหรอ
มันอยู่ที่ความเข้าใจอะมันไม่รู้ดิมันก็ไม่รู้จะพูดยังไง
มันเป็นสไลเดอร์ดรีมเวิลด์
มันอยู่ที่คนใช่ อย่างบางคนแบบ อ่ะยกตัวอย่างสั้นๆอย่างพี่ซันมีแฟนเป็นทอมอ่ะมันก็ปรับมันอยู่ที่ความเข้าใจของความสบายใจของคนที่จะแบบปรับ mood and tone กันได้อยู่ที่ความเข้าใจอย่างพี่ฟ้าก็ไม่ได้ฟิกเหมือนกัน
อุ้ยรูปนี้สวย
ไอ้หมดนี่บางทียังแอบชอบสาวสองก็มีแดนเซอร์อย่างเงี้ย <laughs> ตอนนี้ฟ้ามหาชนคอนเสิร์ตอะโคตรสวยเลยเนาะ
อุ้ย
อยู่ที่ความเข้าใจ แล้วไม่อยากให้มาขีดจำกัดบางคนเห็นแบบโหเป็นแบบนี้แล้วคือแบบ ต้องชอบผู้หญิงอย่างเดียวอะมันไม่ใช่ ไม่เกี่ยว อยากให้เข้าใจคำว่า LGBTQ+ ให้ดี บางคนชอบตีว่าแบบจะต้องเป็นเพศนี้เพศนี้เพศนี้มันไม่ใช่มันไม่มีขอบเขตในเรื่องของเพศ ไม่มีคำว่าเพศสภาพจำกัดอยู่ไม่ว่าเพศใด เราสามารถใครก็ได้โดยที่เราไม่ต้องไปเรียกเขาว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเลสเบี้ยนทอม สาวสองหรืออะไรก็ตามมันจะไม่มี อันนั้นเลย ความออร่ามันมี <laughs> ลงผิวค่ะสาว
ไม่แต่คือถ้าสมมติว่าเราจำกัดว่าต้องเป็น daddy ต้องเป็นนี่นั่นก็แสดงว่าเรายังไม่ออกจากกรอบคำว่าผู้หญิงกับผู้ชาย
ถูก
เพราะฉะนั้นก็คือเราก็ต้องมีแค่ผู้หญิงกับผู้ชายเพราะเราตีกรอบไว้แค่นั้น เรายังไม่เข้าใจ
เข้าใจไหม หนูไปก่อนนะพรุ่งนี้มีเรียนได้เลยค่ะกู๊ดไนท์นะคะเด็กดีตั้งใจเรียนนะคะ ได้หมดอ่ะ
ห้องพี่ฟ้าเหมือนร้านกาแฟเลยอะ ต้นไม้เยอะไม่ไหวหรือว่าอะไร
แต่เป็นคิงนะ
โอเค เพราะว่าเราเป็น Lion King
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้จำกัดเพศสภาพ แต่เป็นคิงเฉยๆ
บางทีเราอยากแบลไหมเรามี feel อยากแบลไหม
มีบางทีหนูแบบมีแฟน เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ว่าจะเพศไหนอะบางทีเราก็มี moment ของความผู้มันก็เป็นผู้หญิงอยู่ดี
อยากแบลเนี่ย
เราไม่ใช่ผู้ชาย100%แบบขนาดนั้นก็คือผู้หญิงนี่แหละเพียงแค่ว่าเหมือนแบบเรา ตอนเด็กอะ ต้องบอกนะไม่ฟ้าไม่ได้เป็น LG มา LGTB HD มาตั้งแต่เด็กนะตอนเด็กอะชอบผู้ชายเว้ย ชอบผู้ชายอยากมีแฟนโอเคอยากมีแฟนเป็นผู้ชายแต่พอเราเริ่มโตมาเหมือนด้วยการใช้ชีวิตของเราอะจนมาถึง27อะมันทำให้เรารู้ว่า ปัญหาชีวิตอะ การใช้ชีวิตมันสำคัญกว่าความรักอะการงานการดำรงชีวิตอยู่การเติบโตของเราในแต่ละวันนะความรักมันคือที่สองนะจริงๆอะ
อืม
อันดับแรก เอาจริงๆบางคนทะเลาะกันเลิกกันเพราะเรื่องของเงินเรื่องของงานก็มี ตีกันเลิกกันอะ เพราะฉะนั้นเหมือนแบบอันดับแรกเราต้องให้ความสำคัญตัวเองก่อน หน้าที่การงานมากกว่าเรื่องความรักตาม พอมันเป็นทำให้เรารู้เลยว่า กว่าพี่ฟ้าจะโตมา27ปีอะ มันผ่านอะไรมาเยอะมากในเรื่องของปัญหาอุปสรรคการใช้ชีวิตการทำงานเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรักต้องไม่เหนื่อย เพศอะไรก็ได้หนูเพิ่งจะมารู้ใจตัวเองจริงๆอะตอนประมาณ20 25 26 27ประมาณเนี้ย จะบอกว่าเหมือนมีแฟนเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงก็เกรงใจเพราะมันคุยกันคบกันได้ไม่นานให้เรียกว่าเป็นคนคุยดีกว่า ที่เป็นเพศผู้หญิงจริงๆนะเพราะมันแค่ประมาณระยะเวลาประมาณ3 เดือน อย่าเรียกว่าแฟนหรือเรียกว่า
คนคุย
คุย
ก็เฮาแค่คนคุย
ค่ะแค่คนคุยเพราะเหมือนตอนนั้นตัวเองยังไม่ได้รู้ใจตัวเองดีด้วยแหละเหมือนตอนนั้นยังแบบสับสนอยู่ว่า ยังไงดี แต่ตอนนี้ก็คือแบบพอเรา เคยสังเกตไหมหนูมีนะคนรู้จักอะ เราเห็นเยอะ ดาราหลายคนแต่งงานมีลูกไปแล้วแล้วเพิ่งจะมารู้ตัวตนตัวเองอะ
อ่ะมีเยอะ
ว่าเป็นอะไร ว่าชอบอะไร หรือ บางคนมีแฟนแต่งงานมีลูกมีครอบครัวไปแล้วแล้วเลิกกลับไปแล้วมาคบเพศเดียวกันอะก็มี เนี่ย มันสามารถที่จะเหมือนแบบ ได้ตลอดเว
ในความรู้สึกส่วนตัว
เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปขีดจำกัดวันนี้แค่อยากพูดเฉยๆนะเพราะว่าบางทีแบบเรา ก็เยอะอะคนถามเรื่องนี้อะเนาะ ถามเยอะ
คนถามเยอะเราก็ตอบ
พี่ฟ้าก็ไม่รู้ว่าอนาคตอะจะเป็นยังไง ตอบไม่ได้อนาคตอาจจะมีแฟนเป็นผู้ชายก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะแบบ เจอคนที่ เราคลิกก็ได้แต่ณตอนนี้ณเวลานี้นะ ยัง เขาเรียกว่าอะไรเคมีเข้ากับผู้หญิงมากกว่า
มันยังไม่เจอคนที่มัน
แต่ไม่ได้ว่าชอบสเปะสปะไปเรื่อยนะต้องเป็นแบบเขาเรียกอะไรผู้หญิงที่เราชอบจริงๆอะ ไม่ได้ว่าเห็นผู้หญิงที่ไหนก็ชอบไปหมดไม่ใช่นะหมายถึงว่าเราต้องคนที่เราอยากได้เป็นแฟนหรือเราไอ้นี่จริงๆอะ มันต้องชอบจริง
ความรักไม่ใช่ใครก็ได้
ๆใช่
อุ้ยนี่หอมอะ
ตอบยากพูดยาก
ทำไมหนูไม่เคยได้เนี่ย ทุกคนเข้าใจไหม <laughs> ทุกคนดูเข้าใจไหม
เข้าใจไหมคะหนูจ๋าไม่งั้นพี่จะตีนะ หัวใจ แล้วมีคนที่ชอบหรือยังหรอ
คนที่ชอบเหรอ ยังไม่มีแต่มีคนที่ใช่ <laughs> เสียอาการเดี๋ยวเขาก็รู้
ไม่ใช่
เราดูเสียอาการ
ไม่รีบอะ ไม่รีบละ
นี่ไงคนชอบถามว่าเวลาหนูอยู่กับพี่ฟ้าพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย เรื่องเหมือนที่คุยให้ทุกคนฟังนี่แหละ
ชอบคุยกับพี่ซันเรื่องนี้เพราะว่ามันเหมือนเราเป็น LGBT HD ทั้งคู่ มันไม่ได้เชิงว่าชอบหรอกเอาจริงๆ แค่รู้สึกว่า
พี่ฟ้ายังไม่มี feel แบบกระเทย เขาทักมานี่คือแสดงว่าเขาชอบเราแล้วนะ
ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากเป็นเจ้าของของใครอ่ะหรือยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากครอบครองใครอยากเปิดใจให้ตัวเองก่อนอ่ะแบบให้ได้เรียนรู้คนเยอะๆให้รู้ใจตัวเองจริงๆว่าเราชอบคนนี้นะหรือเราอยากเป็นแฟนกับคนนี้อะไรเงี้ยด้วยความที่เราโตแล้วอ่ะ ไม่อยากคบใครเราเลิกอ่ะ ไม่อยากที่จะ คบแล้วเลิกคบแล้วเลิกหรือสมมุติว่าอ่ะ คบไปเดือนนึงแล้วเปิดตัวเดือนที่สองเลิกกันอย่างเงี้ยมันไม่อยากเป็นโมเมนต์แบบเด็กๆแล้วอะ อยากให้แบบมั่นใจว่าเราชอบคนนี้จริงๆอ่ะคนนี้แหละที่เป็นแฟนเราจริงๆอยากได้เป็นแฟนหรือนู่นแหละแล้วเราแบบมั่นใจคลิกกันได้เข้าใจกันได้อะไรเงี้ยเราค่อยแบบ เปิดอ่ะ ตอนนี้เหมือนอยากให้ตัวเองได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง เรียนรู้ แบบ ให้รู้ไม่อยากให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยอ่ะพี่ฟ้าเคยคบกับผู้หญิงมาแล้ว แล้วก็ณตอนนั้นเหมือนยังไม่ได้รู้ใจตัวเองมากพอแล้วก็เป็นคนที่จะเดินออกมาจากเขาเองแล้วก็ทำเขาเสียใจหนักมากตอนนั้นนะ ซึ่งไม่อยากให้มัน เกิดขึ้นอีก ไม่อยากเลิกแต่ต้องเลิกแรงนะ ตอนนี้ก็คือขอโฟกัสงานก่อนตอบแบบดาราปะ
ใช่
ให้ได้แบบ ความรักเอามาอันดับสองอันดับแรกคือ ครอบครัว การเป็นอยู่ครอบครัวดีหรือยัง การทำงานเรา ยังไงดีหรือยังคงที่หรือยังความรักค่อยที่สอง ถ้ารีบไปบางทีคว้าน้ำเหลวก็มี เข้าใจปะ ถ้าพี่ฟ้ามีแฟนแบบแฟนจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเปิดเอง
ไม่ต้องพยายามหาเลย
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องไปสืบไปค้นไปอะไร
บอกเพราะอยากบอก
เดี๋ยวบอกเองไม่เคยมีความลับหรอกเอาจริง
หรือว่าจริงๆที่เราไม่อยากมีแฟนเพราะว่า เราอยากมีแฟนคลับให้นานที่สุด
ไม่จริงอะหนูเชื่อว่า ไม่จริงอะสำหรับหนูหนูว่าถ้าแฟนคลับอะ พี่ซันแฟนคลับดันหลังหนูเสมอนะอยากให้หนูมีแฟนอะเขาอยากให้หนูแบบมีคนดูแล อยากให้มีคนคอยอ้อนนู่นนี่นั่นแล้วเชื่อว่า ถ้าเขารักเราจริงๆเขาต้องรักที่เราเป็นเราอะอยู่ดี
ฮัลโหลค่ะ โอเคค่ะ
ได้ไหมชุด
ชุดอะไรคะแก๊ปค่ะ
อ้าวก็สั่งแก๊ปมาไม่ใช่เหรอพวกนี้
นี่ตอนนี้เลยจบ
สั่งมาตอนนี้เลยนะ
ใช่ค่ะหิว เธอก็ไม่ต้องกินฉันกินคนเดียวจบ
สรุปแฟนฉันชื่อจอมถูกต้อง27แล้วอะเนาะมันก็โตแล้วอะให้ทำไงมันไม่ใช่เด็กๆแล้วไม่ใช่20ไม่ใช่18 19มัน27แล้วอะ
มันเดินมาไกลแล้ว
ถ้ายังไม่เปิดคือไม่ชัวร์ <laughs> หรือไม่มี แค่นั้นเอง นะคะ โอเคอยู่เป็นเพื่อนออฟอถูกต้องอย่ารีบ
อันนี้ต้องโสดเป็นเพื่อนด้วยปะ
เมียน้อยกว่าแรงมาก แฟนคลับมีพี่ฟ้าเป็นแฟนเช่นเดียวกัน บางคนก็คือแบบ ตามติดจับผิดกันสุดฤทธิ์
แต่บางคนก็เกินไป
จริงบางคนนี่คือแบบตามยันพี่เขาเรียกอะไรอ่ะ โทษแบบล่วงล้ำความเป็นส่วนตัวสูงมากนะ
ใช่
แต่นี้ไม่เคยพูดเลยนะ มีนะแบบ เห็นพี่ฟ้าอยู่กับคนนู้นคนนี้แล้วก็แบบ ทางที่จริงๆแบบบางทีสถานะเป็นเพื่อน เป็นคนรู้จักนู่นนี่นั่นอ่ะแล้วแบบโอ้โห เยอะมาก
แต่จริงๆ
จริงที่ไม่น่ารักอ่ะมี
ไม่อยากให้ว่าใครเพราะว่าหนึ่ง เขาแค่โพสต์ว่าแต่เราคือคนที่ต้องทำงานร่วมกับคนคนนั้นอีกนาน
ใช่
เราอาจจะวนไปเจอคนคนนั้นในฐานะของการทำงาน แล้วเขาจะมองเรายังไง
ก็จะมองว่าแฟนคลับเราไม่น่ารักอะไรเงี้ยว่าแบบ
ใช่ และสุดท้ายเราก็จะรู้สึกว่าไม่อยากให้ใครมาว่าแฟนคลับเรา
แต่บางทีมันไม่ใช่แฟนคลับหรอกบางทีมันเป็นแบบพวกปั่นประสาท เยอะแยะไก่กอง
แต่เดี๋ยวนี้ไม่คิดอะไรละ
ใช่เดี๋ยวนี้ปงมากนี่พูดตรงๆ เดี๋ยวนี้เวลาเจออะไรที่แบบว่าปั่นประสาทก็คือบอกพี่ซันอย่างเดียวว่า หลังจากนี้เราจะไม่มีการโพสต์เตือนหลังจากที่อันนี้เล่าให้ฟังนะตอนที่เจอ พวกปั่นอะ มีการโพสต์แจ้งเตือนไปใช่ปะ แล้วเขาก็ ปิดลิงก์เลยเหมือนแบบว่าปิดลิงก์ ปิดลิงก์ทวิตไปเลยอะ พี่ฟ้าก็เลย บอกว่า คราวหลังคราวหน้าคือเราจะไม่ โพสต์อะไรแล้วเห็นเมื่อไหร่ copy link แล้วส่งให้ IT เลยจบจะไม่มีการโพสต์แจ้งเตือนใดๆทั้งสิ้น เพราะคราวที่เราที่โพสต์ไปประมาณ10 account ได้ที่ปั่นประสาทก็คือปิดแอคหนีกันหมด รอบหน้าคือจะไม่มีการโพสต์เตือนใดๆทั้งสิ้นเจอเมื่อไหร่ copy link ส่ง IT ทันที มันจะ ตามถึงบ้านนะบอกเลย อย่าชะล่าใจนะ ไม่ใช่ไม่เห็นอะไรเงี้ยพี่ฟ้ามีเพื่อน เอาแค่มีพี่ซันคนเดียวก็คือดู IG ทั้ง IG เอ้ยดู IG ดู Twitter ดู TikTok มีอยู่แล้ว <coughs> เห็นรอบหน้า copy link อย่างเดียว นะคะ พี่ซันจะลงไปเอาชุดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวลองไปเอาแป๊บนึง เดี๋ยวเคลียร์ของก่อนนึกว่าไอ้นี่คาเฟ่อเมซอน
เดี๋ยวพี่ฟ้าลงไลฟ์แล้วนะคะเดี๋ยวจะอาบน้ำนอนพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ก็มีถ่าย portrait เช้ามากเช่นเดียวกันฝากติดตามด้วยนะพรุ่งนี้ถ่ายกับพี่ฉัตรนะคะก็ เป็นการถ่ายที่ยิ่งใหญ่พอสมควรหลายลุคหลายสไตล์นะคะ วันนี้ good night นะคะทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะพี่ซันก็ต้องไปพักผ่อนแล้วเพราะว่า ค่อนข้างจะเดินไกลอยู่พอสมควร
อ่อม อ่อมเหลือเกินแล้ว
พี่ซันต้องเดินไกลอยู่พอสมควรนะคะโอเคไปละบ๊ายบาย good night นะคะ